ตับสอง 40ไม้อะ
90 100 110 บาทค่ะพี่
นี่ครับ110 บาทนะ จัดเต็มเลยฮะ โอ้โห ช่ำๆเลยนะฮะ
มีหมูย่างครับไก่ย่าง
ครับ
แล้วก็มีตับ แล้วก็มีหัวใจแล้วก็มีกึ๋นครับ
ครับอ๋อ หัวใจก็หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
หมูก็เหลือแค่ในกล่องเนี่ยหมดแล้ว
ครับ แต่ก็หมดไปหลายร้อยไม้แล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ ย่างไม่ทันเลยครับ
เป็นน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
น้ำจิ้มแจ่วค่ะมาตอนนี้น้ำจิ้มจะหมดแล้ว
ครับ สวัสดีครับพี่
โอเคครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะครับ
ร้านหมูย่างวัดรางบัวครับผม
หมูย่างวัดรางบัวนะครับ
ครับ
ขายวันไหนบ้างครับที่นี่ครับ
ขายอังคารพฤหัสศุกร์อาทิตย์ครับ
4 วันเลยเนาะฮะ
ใช่ครับ
เนี่ย7 บาทหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับไม้ละ 7 บาทครับ
ที่ร้านเนี่ย หมูนะครับที่ย่างอยู่นี่นะครับ ขายดีมากเลยครับ
ตับสองข้าวเหนียวหนึ่ง
ร้านนี้มีอะไรบ้างฮะ
มีหมูย่างครับไก่ย่าง
ครับ
แล้วก็มีตับ แล้วก็มีหัวใจแล้วก็มีกึ๋นครับ
ครับอ๋อ
ไม้ละ7 บาทเลยครับ
ไม้ละ7 บาทหมดเลยนะฮะ
ครับข้าวเหนียวห่อละ5 บาท
ข้าวเหนียวห่อละ5 บาท ขายมานานแล้วครับที่นี่ครับ
ขายนานแล้วครับตั้งประมาณเกือบ20 ปีได้แล้ว
โอ้โห ขายนานแล้วนะฮะ
ตั้งแต่ไม้ละ3 บาทครับ
ตอนแรกขาย3 บาท
ใช่7 ไม้ 20ตอนนี้ไม้ละ7 3 ไม้ 20ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ขึ้นมานานนะฮะราคา7 บาทนี้
7 บาท นานแล้วครับ
นานแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
14 บาทจ้า
โอ้โห
3 บาท 5บาท 7 บาท
เคยขายมาตั้งแต่ 3 บาทเนาะ เนี่ย ลูกค้าเยอะนะฮะ
เออเอาเหรียญมาค่ะ โอเคไม่เป็นไรค่ะคนสวย ลดไป อันนี้ข้าวเหนียวไหมคะ
แต่ละวันนี้ก็ได้หลายร้อยไม้เลยครับเนาะ
ใช่ครับ ขายตั้งแต่บ่าย 3 โมงครึ่งอะครับประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งประมาณเนี้ยครับ
ถึงกี่โมงอะ ครับโอ้โห หลายร้อยไม้เลยนะครับวันหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะเอาอะไรไหมคะ หัวใจหมดแล้วค่ะพี่
หัวใจก็หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
หมูก็เหลือแค่ในกล่องเนี่ยหมดแล้ว
ครับ แต่ก็หมดไปหลายร้อยไม้แล้วนะเนี่ย
ใช่ครับ ย่างไม่ทันเลยครับ
ไม่ใช่ร้อยแล้วมั้งครับเนี่ยน่าจะเป็นพันไม้ <laughs> ขายดีมากเลยฮะ นี่ เต็มแผงกันเลยนะฮะ ชื่ออะไรนะครับ
ครับ
ชื่อ
ชื่อ
พี่ชื่ออะไร
ชื่อโต้ครับ
โต้นะฮะ
ครับผม
โต้นะฮะ ด้านข้างนี่ก็มีอันนี้เป็นร้านเดียวกันไหมฮะ
น้องครับ
อ๋อมันน้อง
ร้านน้อง
ก็ขาย
กันเหมือน
ใส่กรอกนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ เอาไปย่างช่วยนะ โอ้นี่เป็นไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกนี่ขายไงฮะไส้กรอก
ไม้ละ10 บาท
ไส้กรอกไม้10 บาท
ค่ะ
โอ้โห นี่ครับ นู่นย่างด้านหลังนะฮะ ไส้กรอกนี่ขายดีเหมือนกันนะ แต่หมูย่างนี่คนรุมเลยนะ
ตับสอง
น้ำจิ้มแจ่วใช่ไหม
น้ำจิ้มแจ่วค่ะมาตอนน้ำจิ้มจะหมดแล้ว
ครับน้ำจิ้มก็จะหมดแล้วนะฮะ
เอาน้ำจิ้มถุงเดียวนะคะ ได้ค่ะ
มีข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่5 บาทเหรอ
ค่ะห่อ5 บาทจ้า
ข้าวเหนียวไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะเน้นหมูนะ <laughs> เนี่ย คนรุมเลยไม่ย่างไม่ทันเลยฮะ
ครับ
ครับผมจะมาสั่งไว้ก่อนนะฮะ
ได้ครับ ใช่หมดมันหมดแล้วพี่
หมดแล้วนะ
แล้วลูกค้ารอ ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่า
เหลือแค่นั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห ดีนะครับวันนี้มาทันนะฮะ แต่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะครับ
สรุปข้าวเหนียว
โอ้ แต่ละวันนี้ลงกี่ไม้ครับเนี่ย
ไม่มันไม่ได้นับไม้เลยพี่ใช่
ไม่ได้นับไม้นี่ไม่ได้นับไม้ด้วยนะครับเนี่ย นับไม่ถ้วนนะครับเนี่ย
ใช่
<laughs> เพราะว่ามัน 3-4 อย่างนะฮะ
ใช่ครับ
3-4 อย่างมันก็อย่างว่านะครับ ขายดีนับไม้ไม่ได้นะ
หมูก็10 โลตับก็10 โลอะไรเงี้ยครับ
โอ
นับเป็น้โลเงี้ยครับ
นับเป็นโลเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือซื้อมาเป็นโลแล้วก็มาทำเอานะฮะ
ใช่ครับ
โอ้อาชีพเสริมนะ พอเลิกงานมาแล้วก็มาขายหมูปิ้งนะ
ใช่ครับ
ข้าวเหนียวทั้งหมดเป็น4นะคะ
เอาสัก10 ไม้นี่จะพอไหมนะฮะ
น่าจะได้อยู่ครับ
น่าจะได้อยู่นะเพราะผมสัก10
ครับผม
ไม้แล้วกันนะ
ครับ
ไหนก็มาแล้วนะครับ ซื้อไปชิมเลยนะ
50 100
โอ้โห ช่ำๆเลยนะฮะ น่ากินมาก
อยากกินไอ้นี่ ข้าวตับสองค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ
แม่ถ้าใครสั่งหมูหมดแล้วนะ
นี่ฮะต้องรีบมานะครับถ้ามาช้าก็น่าจะอดนะฮะ
ของมันจะคือ
จะ6 โมงแล้วนะครับ
นี่ไงก็เก็บหมดแล้ว เหลือแต่ตับ10 ไม้ ดูไม้ ตับมีครับพี่
ใครสั่งข้าวเหนียวไปก็นี่ครับ
เอากี่ไม้ครับ
น้ำจิ้มนี่ฟรีไหมฮะ
น้ำจิ้มฟรีค่ะ
น้ำจิ้มฟรีครับ
แถมน้ำจิ้มค่ะ
แถมน้ำจิ้มด้วยครับ
แม่ตับ3 ไม้ของพี่เขา
จ้าสักครู่นะคะ
นี่ครับน้ำจิ้ม
อันนี้เหลือแต่ตับ ครับผมสักครู่นึงนะพี่ ครับผม
เท่าไหร่คะ ค่ะ
มีกี่ไม้
60 80
แค่นั้นเองไม่พอ 20 ไม้
10 80
40 ไม้
90 100 110 บาทค่ะพี่
ไม่รู้จะพอไหม
นี่ครับ110 บาทนะ
ขอบคุณค่ะ
จัดเต็มเลยครับ
ลงหมดนะครับ ตับ79 ไม้
ของน้องข้าวเหนียวกี่ห่อนะคะ
นี่6 ห่อเลยนะ
6 ไม้ค่ะ จ้า สักครู่นึงค่ะ ของน้องเอาน้ำจิ้มไหมคะ ไม่เอาค่ะ จ้า
หมูหมดแล้วครับ ที่ได้เหลือแต่ตับพี่
หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะ
40 50 บาทจ้า
เหลือตับนะครับตอนนี้
20 20 บาทจ้า ค่ะพี่แป๊บนึงนะคะ ถูกไหมเอาข้าวเหนียวไหมคะ ค่ะ เท่าไหร่คะ ค่ะ ข้าวเหนียว2เป็น50 บาทค่ะ
ตอนนี้ยังตับนี่ยังเหลืออยู่นะแต่ว่าหมูไม่เหลือแล้ว
ครับ เขาสั่งไว้9ไม้แล้วก็เหลือไม่กี่ไม้แล้วครับ
อ๋อครับผม
วันนี้ พฤหัส
มีค่ะ
ลูกค้าจะเข้าตลอด
เราเอาไป20ต้องรับเพิ่มปะ
ไม่ทันแล้วนะ
ข้าวเหนียวหนึ่งนะคะ
โอเคพรุ่งนี้เป็น
วันนี้ไม่ต้องเอา
โอเค
ซื้อมาให้6 ไม้ อดีตไว้20
อ๋อใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเอาไปแค่20
พรุ่งนี้โอเค
พรุ่งนี้นะ
จ้า เหลือแต่ตับแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
เนี่ยเลินพี่ค่ะเอาข้าวเหนียวไหม
พี่เอาข้าวเหนียวไหมครับ
เอาครับเอาคนเดียว2ห่อ
ครับผม
ครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับวัดรางบัวนะครับขายกี่โมงนะครับ
3 โมงค่ะ
บ่ายสาม
ค่ะไป
บ่าย3 โมง พอหมดก็หมดเร็วก็ปิดร้านเร็วนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครมาก็อาจจะไม่เจอนะมาช้านะ <laughs> อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
พี่หวีเรียกใคร
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ